สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผมมาครับผม วันนี้พามาหยอดน้ำกรดครับผม ไป ครับผม
โอ้
คนให้เหนียวๆเนาะ
สุดยอดครับ
คนเหนียวๆไปเลยครับผม ไหนดูผลงานต้นนี้ดิ กรีดทิ้งไว้ครับผมแต่กลางคืนครับผมนี่ เกือบ ครึ่งโปะแล้วครับผม
ครึ่งโปะค่อนโปะแล้ว ต้นเนี้ย
น้ำกรดก็ แล้วแต่คนผสมนะครับผมเหนียวข้นดีครับผมนี่ เหนียวข้นดีมากครับผม
หยดน้ำกรดไว้
อย่าต้องกดไว้ด้วยครับผม
ตัวนี้มันย้อย
ต้นนี้ยังย้อยอยู่ครับผม มาครับผม เห็นไหมครับผมนี่ ยางเหนียวข้นดีนะครับผม สุดยอดครับ โอ้ ดูครับผมวิธีการคน คนให้จนถึงพื้นเลยครับผม เนาะ
ใช่ค่ะ
เหนียวมากครับผมเห็นไหมนี่ อันนี้ก็ เขาเรียกว่ายางก็ยางพันหกร้อยนะครับเนาะอันนี้ นี่ก็พามาหยอดน้ำกรดครับผม พระอาทิตย์ก็ยังไม่ ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับผมตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครับผม โมงเจ็ดโมงครับผม ต้นนี้ดิ อ่า โอ้ คนดีมากครับผม เหนียวดี ไหนครับผมต้นนี้ สุดยอดครับครับผม ออกดีมาก นี่ครับผม ตอนนี้ก็เป็นยางเปิดใหม่ครับผมเปิดใหม่เมื่อคืนนี้ครับผม ว่าจะออกไหมโอ้ ออก ออกนะครับผมออกอยู่ ดูครับผม ไปครับผม ออกดีครับครับผม สุดยอดเลย ไหนต้นนี้ดิ ต้นนี้ก็ ว่าไม่ค่อยออกนะครับนะแต่เห็นไหมครับผม เหนียวดีมากครับผม โอ้ ออกดีแท้ บ้าเขาท่าครับผม มา ตัวนี้ครับผมนี่ เหนียวครับผม คนบ่ได้คนยากเลยครับผม อืมบน แป๊บเดียวแข็งครับผม เอาครับผมต้นสุดท้ายครับผม ต้นสุดท้ายท้ายสุดโอ้ต้นนี้ เอาครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ